สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดียัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยนะครับ ทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP หรือแม้กระทั่งรายการอื่น World Superbike Moto2 Moto3 นะครับก็ จะนำมาเล่านำมาฝากทุกคนกันนะครับ ทุกค่ำคืนนะฮะใครที่ YouTube มันไม่แจ้งเตือนนะฮะมาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบอย่างเงี้ยก็ให้เป็นที่รู้กันนะครับว่าผมจะลงคลิปทุกค่ำคืนเนี่ยประมาณสัก 3-4 ทุ่มโดยประมาณ อาจจะเร็วกว่าบางวัน หรืออาจจะเลทไปกว่านั้นหน่อยนึงนะฮะหรือถ้าเกิดว่า รับชมไม่ทันกันจริงๆเนี่ยในช่วงเช้านะฮะคลิกเข้ามาในตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเจอข้อมูลข่าวสารเจอประเด็นใหม่ๆหรือจะเป็นประเด็นเก่าๆก็แล้วแต่นะครับที่ผมอยากจะเล่าเนี่ยนำมาฝากสำหรับคนรัก MotoGP ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยห้ามพลาดนะครับกดกระดิ่งกดแป๊ะโป้กดระฆังกันไว้เลยเนาะ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของยางนะฮะปกติเราจะคุยแต่ว่านักแข่งคนนั้นคนนี้เป็นยังไงรถแข่งค่ายนั้นค่ายนี้อย่างไรบ้างแต่ในส่วนของยางล่ะครับ มิชลินนะครับคือผู้ที่เรียกว่ารับผิดชอบนะครับในการผลิตยางให้กับ นักแข่ง MotoGP ทุกคนทุกค่ายย้ำนะครับ โดยจะมียางให้เนี่ยเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าแล้วแต่ใครจะไปเลือกไปใช้อันนั้นเป็นดุลพินิจของทีมงานของช่างของนักแข่งของแต่ละค่ายแต่ละทีมกันสูตรใครสูตรมันกันนะฮะ แต่ สองประเภทก็คือเป็นยางฝนนะฮะใช้ยางเปียกยางที่มีดอกยางมียางร่องน้ำรีดนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูประมาณนั้นแหละ นั่นก็คือก็จะมีแค่มีเดียมกับ soft นะครับอ่อนกับแข็งปานกลาง แล้วก็ยางหัวโล้นหรือยาง slick ฮะอันนี้ยางไม่มีดอกยางอันนี้ใช้กับกรณีที่ฝนไม่ตกสนามแห้ง นะครับสนามต้องแห้งสนิทเนี่ยนะ ก็ใช้ slick ซึ่งก็จะมี3แบบก็คือมี soft นะฮะแถบขาวอันนี้เนื้อยางอ่อนสุดนะครับยางอ่อนสุดก็คือ จะไม่ค่อยทน อาจจะวิ่งได้ประมาณสักครึ่งทาง10รอบอย่างเงี้ยยางก็จะเริ่มไม่ไหวแต่ข้อดีก็คือ มันจะหนึบในช่วงแรกการยึดเกาะมันจะดีนะฮะเพียงแต่ว่าอายุการใช้งานมันจะได้ไม่เยอะเท่านั้นเอง แล้วก็ยางมีเดียมก็คือแถบดำอันนี้ความแข็งปานกลางนะครับก็จะอยู่ระหว่าง soft กับ hard ก็คืออยู่ระหว่างแข็งสุดกับอ่อนสุดแล้วก็ยางประเภทสุดท้ายก็คือยางเหลืองหรือว่ายาง hard อันนี้ก็ จะเป็นยางที่มีความแข็งมากที่สุด ก็คือทนนะฮะ20 รอบเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งไปจนถึงรอบสุดท้ายได้โดยที่อาจยางไม่หมดเหมือนยาง soft เมื่อถ้าวิ่งเทียบใส่กันนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยมันก็ต้องมีการ warm ยางการอุ่นยางหน่อย นักแข่งบางคนอาจจะใจร้อนนะครับอาจจะรีบเกินไปนะครับการยึดเกาะมันยังไม่ดีกับเจ้ายาง hard เนี่ยอาจจะกลิ้งไปวิจัยกรวดวิจัยฝุ่นก่อนใครเพื่อนได้ใช่ไหม แต่ก็นะฮะเรื่องของยางเนี่ยก็มักจะมีประเด็นที่ให้บ่นกันทุกปีนั่นแหละหลายๆคนเห็นมิชลินมาจนเบื่อแล้ว เราเห็นมิชลินมาตั้งแต่ 2016 เป็นขึ้นมาเป็นต้นมาเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อก่อนเป็น Bridgestone แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเลือกแบบฟรีสไตล์ได้เลยฮะ ทีมไหนก็แล้วแต่ในยุคที่เป็น GP 500นู่นนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น Bridgestone แล้วพอ Bridgestone ในปี 2016 จบไปก็นะฮะมิชลินก็ไหลยาวมาแล้วเราจะต้องอยู่กับมิชลินไปอีกยาวนานถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอีกประมาณ5ปีสัญญาใหม่ๆเพิ่งต่อด้วยครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2026ไหม มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะแต่อย่างน้อยก็คือประมาณ5ปีในสัญญาใหม่ที่ต่อไปเนี่ย ใครที่บ่นให้มิชลินก็คงบ่นกันต่อไปใครที่เบื่อก็เบื่อกันต่อไป แต่ถามว่าหน้าที่ของมิชลินในปีนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นกว่าทุกๆปี ทำไมถึงเข้มข้นขึ้นกว่าฮะเพราะว่ามันมี sprint race Sprint race รู้สึกว่าเหมือนจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ครับ เคยคุยกันไปแล้วใช่ไหมฮะว่านักแข่งต้องเตรียมตัวอย่างไรทีมช่างต้องเตรียมรถอย่างไรหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะ รวมทั้งไม่ต้องเป็นนักแข่งหรอกฮะต้องเป็น ครอบครัวของนักแข่งด้วยก็ว่ากันไปเนี่ยใช่ไหม แต่ในส่วนของมิชลินเนี่ยใช่ฮะมิชลินก็ต้องปรับ ด้วยความที่ sprint เนี่ยเขาลงแข่งขันแค่ครึ่งเดียว ก็นั่นหมายความว่านักแข่งบางทีเนี่ยจากสนามนั้นอาจจะเอายาง hard ปกตินะฮะ สมมติว่าเอาเป็นสนามไหนดีที่ชอบใส่ยาง hard ร้อนจัดอย่างเงี้ยเอาเป็นซักซันริงที่เยอรมนีอย่างเงี้ย นักแข่งอาจจะเอาเป็น hard สมมุตินะ แต่ถ้าเป็น sprint ที่ซักซันริงแหละฮะ อาจจะเอา soft ก็ได้ ดังนั้น soft มันจะต้องอ่อนประมาณไหนฮะมันถึงจะวิ่งอย่างซักซันริงเขาวิ่งอยู่ตีไว้สมมติเป็น26รอบสมมุตินะ26รอบถ้าเป็น sprint มันก็จะเป็น13รอบใช่ไหม มันต้อง soft อ่อนขนาดไหนถึงจะใส่เต็มได้ถึง20ถึง13รอบ บางทีนิ่มไป นักแข่งคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยไม่เหมาะกับรถผมเลย แบบอีกทีนึงนักแข่งบอกว่า แบบนี้ มันน่าจะแข็งขึ้นกว่านี้สักจะอ่อน สักอย่าง soft เนี่ย เห็นไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นงานยากของมิชลินนะครับซึ่ง ปกติก็จะมีปัญหาอยู่แล้วล่ะในช่วงแรกๆของการเปิดฤดูกาลเนี่ยทุกคนจะได้เห็นอันนี้ตั้งแต่แข่งแบบปกติยังไม่มี sprint เนี่ย มักจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำยางมิชลินทำยางมาให้เหมาะสมกับค่ายนี้หรือเปล่าให้เหมาะสมกับนักแข่งคนนี้ไหมมีการอะไรสอดไส้อะไรกันไหมมันก็มักจะมีข่าวนะครับพอเป็นน้ำจิ้มเป็นสีสันให้พวกเราเนี่ยได้เห็นกัน แต่ในปีนี้ก็คงจะเลี่ยงไม่พ้นหรอกฮะ ยักมันจะต้องมีแล้วเป็น sprint เนี่ย ก็คือ ทำไมมันถึงสำคัญในตรงนี้นะฮะก็คือการเซตรถมันจะเซตต่างกันครับ ระหว่างแข่งขันวันอาทิตย์แบบ full time เนี่ยฮะ สมมติว่าแข่งซักโซลิง26 รอบเนี่ย วันอาทิตย์และวันเสาร์มาแข่ง13 รอบเนี่ย พอเซตอีกแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องจัดยางที่มันแบบว่าทำไงเหมือนจะตอบสนองกับการแข่งระยะสั้นก็ต้องเป็นภาระหน้าที่ของมิชลินนะครับ นี่แหละมันจะต้องเป็น ความเข้มงวดที่จะต้องเอาเข้ามานะฮะ มิชลินรู้สึกว่าเหมือนจะโดนบ่นนะฮะเยอะเหมือนกันนะครับใน ตอนฝนตก ที่อินโดนีเซีย คืออินโดเนี่ยตอนแข่งมันอาจจะไม่ตกมันอาจจะมีทั้งตกไม่ตกสลับกันไปแล้วมันร้อนจัด แล้วมิชลินก็จัดยางในตอนนั้นเราเรียกกันขำๆว่ายาง super hard เนี่ย มันจะมีความแข็งมากเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้ามันไม่แข็งพอเนี่ย มันก็จะ ไม่ทนนะฮะกับสภาพพื้น track ที่มันร้อนมาก พื้น track ที่ร้อนนี่มันประมาณไหนล่ะอะนะครับไหนๆคุยเรื่องยางก็คุยเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยางเลยแล้วกันนะครับจะได้เนื้อหาสาระความรู้กันไปด้วยเนาะ ประมาณ50องศาขึ้นไปถือว่าร้อนแล้วครับ อุณหภูมิพื้น track ประมาณ50องศาขึ้นไปเนี่ยจะต้องถามหายาง hard แล้ว คือถึงแม้จะไม่ใช่ hard ทั้ง2ล้อเนี่ย แต่อย่างน้อยล้อใดล้อหนึ่งต้องมี hard ครับ อย่างนักแข่งที่เบรกหนักๆที่ใช้ส่วนหน้าหนักๆนะครับ อย่างมาร์ค มาร์เกซเนี่ยก็นิยมชมชอบนะครับที่จะเอา ยาง hard เข้าไปใส่ นะฮะ มันก็แล้วแต่สไตล์การขับของนักแข่งด้วยแหละฮะเราอาจจะไปบอกว่าถ้าร้อน55องศาล่ะทุกคนจะต้องเอา hard หมดไหมมันก็ไม่เชิงครับ บางคนก็เรียกว่าอาจจะใช้งานยางหลังไม่เยอะ สไตล์ของเขาอาจจะเป็นอย่างนั้น เขาอาจจะเลือกเอาเป็น hard หน้าหลัง soft หรือว่าหลัง medium ในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าเอาหน้า soft แต่หลังเนี่ยเอา hard บางคนอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ที่สไตล์การขับของนักแข่ง บางคนเบรกหนักมากบางคนใช้เบรกหน้าเยอะบางคนใช้เบรกหลังเยอะ บางคนเรียกว่ายกลึกบางคนเบรกช้าบางคนเบรกไว นะฮะแล้วก็ character ของรถ นะครับแชสซีของรถค่ายนี้รุ่นนี้เนี่ยอาจจะในสนามนี้เนี่ยนั้นมันเป็นข้อมูลนะครับที่เขาเก็บกันมาเนี่ยอาจจะถูกโฉลกกับยาง soft ในขณะที่ รถแข่งอีกค่ายหนึ่งบอกยาง soft มันนิ่มไปมันอาจจะหมดไวไปไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะไปกลิ้งก่อนในรอบที่15 16นะฮะรอบ5รอบสุดท้ายเนี่ย ก็ไม่นั่นมันนั่นไปนะฮะก็มันเป็นการวางแผนร่วมกันนะครับระหว่างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่ง มิชลินก็เรียกว่าจะต้องไปวางแผนด้วยนะฮะเราจะได้เห็นเจ้าหน้าที่ของมิชลินนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปเฉพาะนักแข่งคนนั้นคนนี้นะเข้าไปหมดฮะ จะต้องมีทีมงานของมิชลินอย่างน้อยๆ2คนนะครับเข้าไปประกบนักแข่งเพื่อเอาข้อมูลไปคุยกับนักแข่งไปคุยกับทีมงานของนักแข่งคนนั้นกับค่ายนั้น แต่นะฮะ จะไปเลือกยางแบบไหนอันนั้นก็คือเขาจะมีวิธีการทำงานของใครของมัน มิชลินไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าคุณจะต้องเลือกแบบนั้นแบบนี้เพียงแต่ว่าให้ข้อ นะฮะมิชลินก็แนะนำตลอดแหละฮะอย่างเช่น อย่างพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เนี้ยหรือไม่ก็ว่าเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยจะมีฝนตกแล้วอุณหภูมิจะเย็นนะอุณหภูมิพื้น track ประมาณ23นะเนี่ยมิชลินอาจจะแบบว่าแนะนำว่าน่าจะเป็นยาง soft น่าจะไปได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่นักแข่งก็จะฟังไหมทีมช่างเขาจะเอาแบบนั้นหรือเปล่า ก็เรียกว่าเขาจะมีดุลพินิจของแต่ละคนนะฮะสไตล์ส่วนตัวนะฮะว่าเขาจะตกลงกันยังไงกันบ้าง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่มิชลินจะต้องควบคุมก็คือเรื่องของแรงดัน ลมยางนะฮะ ว่าจะต้องเติมมันที่เท่าไหร่เนี่ย ซึ่ง มันก็จะมี target บอกเอาไว้นะฮะว่ามันจะต้องไม่มากไม่น้อยมันจะต้องเคลื่อนไหวอยู่ในระหว่างนี้ ใช่ไหมมิชลินเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ครับ มีเซ็นเซอร์ที่จะคอยเอาไว้เพราะว่าประเด็นเรื่องของแรงดันลมยางเนี่ยมันเป็นดราม่านะฮะของฟรานเชสโกบัญญา หนึ่ง ที่ไหนนะอารากอนไหมถ้าผมจำไม่ผิดที่สเปนนั่นแหละน่าจะอารากอน ก็เหมือนประมาณว่าเฮ้ย ทำไมรถของเปโก้ในแรงดันยางเนี่ยมันถึงอ่อนกว่าใครเพื่อนเลยล่ะ ของคนอื่นเขาเนี่ยมันก็ยังแบบว่าอ่อนอยู่แค่ไม่กี่รอบของเปโก้เนี่ยมันอ่อนมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนี่ย ไปอะไรยังไงกันไหม จนสุดท้ายก็ มีการดราม่ากันใหญ่เลยนะฮะว่านี่มันก็เป็นวิธีการโกงแบบเนียนๆหรือเปล่าในตอนนั้นทุกคนน่าจะพอทราบข่าวผมก็ได้ทำเสนอเรื่องราวของตรงนี้กันอยู่แล้วก็มีการตื่นตัวกันนะฮะมีการตื่นตัวกัน ว่าเนี่ย ไป ทำแบบนี้มันก็เหมือนได้เปรียบทีมอื่นเขาเสียอะไรอย่างงี้ไงก็เลยซีเรียสขึ้นมานะครับต้องมีการเช็คเซ็นเซอร์อย่างละเอียดเลยนะทีนี้นะครับซึ่งก็เป็น หน้าที่หลักของมิชลินนะครับที่จะต้องไปติดตั้งเจ้าเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับไว้ในยางด้านในของยางเนี่ย มันก็จะคอยเรียกว่ามีกำหนดขึ้นมานะครับว่าเนี่ยนะฮะ เป็นไปตามกฎตามกติกาไหม นักแข่งคนนี้ตั้งแต่รอบแรกเนี่ย แรงดันลมยางอยู่เท่านี้ ผ่านไป10รอบทำไมมันเพิ่มขึ้นทำไมมันลดลงขนาดไหนอย่างไรก็จะมีข้อมูลเก็บไว้จะได้เอามาเถียงกันได้ถูกต้องนะฮะเผื่อมีประเด็นดราม่าอะไรกัน แต่ที่แน่ๆก็คือมิชลินก็ยังคงจะต้องแบบว่ารับกับแรงนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ feedback ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็คือจะต้องจัดสรรนะครับยางเนี่ยเขาไม่ได้ว่าทำออกมาผลิตทีเดียวแล้วจบนะทุกคน ยางของมิชลินเนี่ย ในการแข่งขัน 21 สนามเนี่ยเขาจะต้องเดินทางไปรอบโลกครับ อย่างน้อยก็มีสนามใหม่ที่คาซักนะฮะที่อินเดียเนี่ยมิชลินก็ต้องไปเก็บข้อมูลสนามมานะครับว่าสนามนี้มันวนขวาหรือว่าวนซ้ายมันมีโค้งซ้ายเท่าไหร่โค้งขวาเท่าไหร่แรงดันลมยางตรงนั้นตรงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะมันก็ต้องมีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมากสิ่งละอันพันละน้อยนะครับที่มิชลินจะต้องไปเก็บมา อย่างในภูมิภาคเอเชียบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิพื้น track นะ50 องศาทะลุทุกสนามเลยนะฮะ ก็คงจะเป็นเนื้อยางอีกแบบหนึ่งเป็นอีกยางอีกตัวหนึ่ง หรือจะเป็นในฝั่งของที่ฝนตกบ่อยๆหน่อยอย่างในยุโรปอย่างที่เลอมองฝรั่งเศสอย่างเงี้ย หรือจะเป็นที่อาร์เซนอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับยางอาจจะมีส่วนผสมส่วนประกอบอะไรก็ว่ากันไป หรือบางสนามวนซ้าย อย่างแซกเซนริงอย่างนี้วนซ้ายใช่ไหมฮะ มันก็จะมีโค้งซ้ายเนี่ยเยอะกว่าโค้งขวา ดังนั้นยางมันก็จะมีความแข็งความอ่อนไม่เท่ากันนะฮะ ความหนาไม่เท่ากันนะครับ ในเมื่อมันโค้งซ้ายเยอะกว่ามันก็ต้องแบบว่าเขาก็ต้องเผื่อทางด้านซ้ายไว้เยอะ มิชลินก็ต้องไปทำยางมาตรงนั้นนะครับมันมียางแม้ว่าผมจะบอกว่ามี2ประเภทคือมี slick กับยาง rain ยางฝนเนี่ยนะฮะแต่มันก็จะต้องแบ่งแยกนะครับว่า แก้มยางเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับความแข็งความอ่อนความหนาความนุ่มเนี่ยนะฮะมันไม่เท่ากัน มันจะอยู่ที่ character ของสนามครับ อย่างถ้าเป็นวนขวาเนื้อยางแก้มขวามันก็ต้องเยอะ ถ้าโค้งขวาเยอะกว่าถูกไหมฮะ นี่ก็คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มิชลินจะต้องบริหารจัดการให้มันได้นะทุกคนโอเคครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะฮะทุกคนครับอากาศก็เรียกว่าไม่รู้มันจะหนาวไปถึง อีกกี่วันกันแน่นะครับหรือว่าจะมีฝนมีอะไรแทรกกันมาหรือเปล่าดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะชาวสองล้อนะครับจะเดินทางไปไหนอย่างไรนะครับเรียกว่าใส่หมวกกันน็อกให้มันมิดชิดนะครับใส่ถุงมือใส่อะไรนะเป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าล้มไปเนี่ย มันต้องมีส่วนไหนที่เจ็บแล้วจะล้มหนักล้มเบาก็ตามดังนั้นตรงนี้มันสามารถที่จะ save ได้นะครับจากที่จะเรียกว่าหัวร้างข้างแตกจากที่จะนิ้วหักนิ้วงอเนี่ย ก็จะอาจจะ save ตรงนั้นได้ถ้าเรามีอุปกรณ์ safety นะครับทุกคนสวัสดีครับ